迫る初夏地獄の軍団我。
สุดยอดใช่สุดยอด very good ใช่ระวังรถระวังรถ <laughs> โอเค ทำธุระเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายคลิปอีกที ครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้เราก็จะไปจิบแฟไปกับรถเล็กนะไม่ได้ไปกับบิ๊กไบค์ ครับ ไปกับเพื่อนเราเองนี่แหละ ไปตอนไหนเอ่ยซื้อน้ำซื้ออะไรไปไหม เหรอไม่เผื่ออยากกินแบบระหว่างทางไง
เรา เออ กูไม่ได้กดตังค์มาดิ
โอเค เดี๋ยวแวะซื้อของสักแป๊บ
A few moments later.
ก็ซื้อเสร็จแล้วตอนนี้พาเพื่อนไปกดตังก่อน เราก็จำทางไม่ค่อยได้ โอ้โห เหมาทุกไฟแดงจริงๆว่ะ มันเป็น character กูวะนี่ character แล้วแหละเหมาทุกไฟแดง
กูเติมไป100
พออยู่
ไปกลับพอใช่ไหม
พอ
เหลือ
แต่ของเราไม่รู้ว่าจะพอไหมว่า100
ไปกดไหน
<laughs> เลี้ยวซ้ายเข้าไปในเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวบอก จังหวะนี้ตอนเงียบๆก็ฟังเสียงรถไปพังๆ เป็นเลยเป็นเหมือนกันไหมแบบไม่ชอบจังหวะแบบขับยาวๆไม่ชอบพูดแต่ว่าชอบฟังเสียงรถหลายคนคงเป็นแหละไม่ใช่คือกูคนเดียวหรอกกูรู้ หรือเปล่าวะ เล่นโค้งนิดหน่อยอย่าเล่นเยอะ เฮ้ย โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่อย่า เย็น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 ชะลอให้อยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาจะค่ะเอา อะไรจักรยานโอ้จอดตรงนี้ไม่ดีนะ เขาอาจจะเอาไปกินก็ได้นะ เฮึบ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 โอ้ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไรถนนปิดอ่ะ อาจารย์มันไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่ เราจะลองซัดหน่อย สนุกเหมือนกันนะเนี่ย โทรศัพท์กูไม่ปิวใช่ไหม เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ตรงนี้เป็นโค้ง ไปแต่ตัวรถอยู่กับที่ <laughs> ไปโค้งโค้งแต่ตัวรถอยู่กับที่ เขาเรียกว่าโค้งแบบกล้าๆกลัวๆเฮ้ยโอ้ถนนแถวนี้ไม่ดีขับช้าๆ เฮ้ยไอ้พวกข้างหลังไม่ขับตามมาทันว่ะ โอ้มือดำหมดแล้ว ต้องใส่ถุงมือละ ไม่มีถุงมือประเด็น ธนาคารไม่ใช่ธนาคารนี่ตู้กดตังค์มันจะอยู่ตรงตลาดตรงนี้แหละ นี่ แล้วมันจะมีเซเว่น โอ้โหไฟแดงนะ
ได้อยู่
ฮะ
อพกใช่ปะ
อะไรนะ
อพกใช่ปะ
ใช่ ไปกดนั่นน่ะ น่ะตู้กดอยู่นู่น
เมื่อกี้กูขับได้ประมาณ115นี่แหละ
เหรอ
ดู max speed ในนี้
122
122แต่ในนี้ขึ้น115
เยสมี test GPS ว่ะ เหรอ เอ้า อ๋อ
ไปไหนวะน่ะ
ตกใจนึกว่าไฟเขียว พระโถ
ครับไปไหนกัน
ไปว่าจะไปจิบแฟร์พี่
แย่เหรอครับผม
ครับ ว่าจะไปจิบแฟร์ พี่ไปไหนฮะ อ๋อ อืม <coughs> สวัสดีครับตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย
A few moments later.
เมื่อกี้เราก็เจอ Biker ทักทายกันเจอไบกี้ด้วยแต่ไบกี้ขับ 650F น่ารักทุกคนครับน่ารักทุกคนเป็นมิตรดีฮะ แกดึงเราเข้ากลุ่มด้วยถือเป็นมิตรดีเป็นมิตรดี ขอบคุณครับคลิปนี้อาจจะได้ลงอยู่นะพี่ ไปทางนี้ดีกว่า เอ๊ะเขาหมอบอ่ะเขาหมอบ ทางนี้มันจะอ้อมจิบแฟหน่อยนะถ้าเราเข้าไปทางที่พี่ว่าเมื่อกี้ ใกล้ผมเคยไปอยู่นะแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจทางเหมือนกัน น่าจะตรงเรื่อยๆเลยมั้ง มันก็ทะลุนี่ น่าจะใช่แหละ ไม่รู้จำทางไม่ได้เราก็ไม่กล้าเสี่ยงไงเราไม่กล้าไปกลัวเสียเวลาเพราะตอนนี้บ่าย 3:40เอ๊ะถ้าจำได้จำไม่ผิดนะเคยมาทางนี้แต่ว่ามีด่านนะ เอาอีกแล้วกู โดนไหมเนาะโดนไม่หว่า โดนไหมเนาะโดนไม่หว่า บ่าย 3:40เอาเกียร์6แล้วนี่หว่าอย่างนั้นอีกทำไมวะมัน อย่าเอาตังค์ผมเลยนะจ๊ะไปทางนี้มันมีด่านเว้ยเราก็เพิ่งนึกออกตอนเราขับมาเมื่อกี้เลย โอ้โหทำไมมันแทรกกลางแบบน่ากลัวจังวะ เราก็จะอยู่ท้ายๆนะเราไม่ชอบนำ ตอนแรกว่าจะออกบ่าย 3:30ในซ้ำนี่ โอ้ป่านนี้แบบน่าจะถึงประมาณสัก5:30กับ6 โมงได้มั้ง ดีแล้วเราออกมาเวลานี้ ไม่ได้เก็บโทรศัพท์ไว้แฮะ ถ้าเก็บโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวโอ้โห น่าจะอันนี้กว่านี้นะ น่าจะขับเร็วกว่านี้อยู่ ไม่หรอกไม่เอาอย่าขับเร็วมากอันตราย อ้าวหลุม โอ้หลุมหลุม หลุมช่างมาเหยียบไว้ป่ะนี่ เยสเขาหมอบอ่ะเขาหมอบ <laughs> เฮ้ยหลุมหลุม เอาแอร์ล็อกไปไหนวะ อ๋อแอร์ล็อกมาแอร์ล็อกมา มาอยู่มาอยู่ ต้องรอเพื่อนด้วยนะเออ รู้สึก ปอกเฮียมัน ยังไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือนบิดแล้วอีตรงปลายตรงเนี้ยมันไม่มาตามอ่ะ ใครพอนึกภาพออกแล้วกูโอ้โหหรือกู อธิบายไม่เป็นว่ะ ผมเป็นคนอธิบายแบบอธิบายไม่ค่อยเป็นนะบางทีพูดเด๋อเด๋อด่าเออว้าว โอ้สาว โอ้รถ BM นั่นน่ะใจเย็นนะพ่อหนุ่มนายเห็น BM หรือเปล่า ไม่กล้าขับเร็วแล้วเราไม่คุ้นทางทางเนี้ยเราไม่เคยมาว่ะเราเคยไปแต่ทางที่พี่ว่าเมื่อกี้ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจไงเราก็ไม่เคยนำเขาเราก็มีแต่ทิ้งท้ายเขาอย่างเงี้ยเออ เย็ด ไอ้หลอกหมอบไอ้หลอกหมอบเย็ดเย็ด เย็ด <laughs> เยส110อ่ะ เยส110อ่ะ110อ่ะ ทำเป็นเล่นไป110อ่ะ118อ่ะ120มาดิ121อ่ะ เดี๋ยวว่านี่เราต้องวัดแบบ ข้างๆเลยโอ้ไม่ได้เหี้ยสำล้อโอ้ เย็ด ดีดี120 120เมื่อกี้ขับตามหลังก็น่าจะ120อะไรมั้ง เดส Aerox 120ก็โอเคนะ NMAX เราร้อยอะไรเอง115วะเคยสูงสุด NMAX เท่าไหร่วะ110เกือบ120อ่ะแต่ว่าไม่ถึงนะ ปลายๆอ่ะประมาณ118 119อย่างเงี้ยเออมันก็มี120มาหน่อยๆแล้วก็ลงไป119ต่ออย่างเงี้ย Aerox อาจจะแรงกว่าก็ได้นะเฮ้ยเพิ่งสังเกตรถข้างหน้า รถตำรวจนี่ว่า มันใช่รถตำรวจไหมหรือว่ามันเป็นรถแบบ ใช่ป่าวะ เฮ้ยเราจะขับตามหลังตำรวจนี้มันจะฆ่า หลุมโคตรใหญ่เมื่อกี้จะพูดว่าหลุมโคตรใหญ่ โอ้เราไม่ขับแล้วตามหลังเรามองไม่เห็นทางว่ะ มองไม่เห็นทางไม่ได้ มองไม่เห็นทางลำบากนะเว้ยเมื่อกี้โอ้โหโคตรอันตรายครับน้อง เราไม่ได้เก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าว่ะแม่งมันอยู่ ตรงดากอ่ะเออ จะเย็ด ฉากนิ้วสู้ตายวะนี่ ใจเย็นนะพ่อหนุ่มเย็ดเอ๊ะR15หมอบ ไม่รู้ดิเราไม่กล้าทำเท่าไหร่เราเพิ่งได้รถมาเนาะ เบ็ดแบบพุ่งแช่ รถ ขอบคุณครับ ว่าไงพี่เบ้า เฮ้ยทางนี้คุ้นๆว่ะ มันไม่เป็นทางขากลับผมเคยมาทริปรอบนึงนะแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนนั้นอุปกรณ์กล้องไม่พร้อมเว้ย เหมือนจะเป็นทางเนี้ยเป็นทางขากลับของจิบแฟร์ แต่ว่าเพื่อนผมน่ะพามาทางนี้เพราะว่ามันรู้จักแค่ทางเดียวถ้าเราไปทางที่พี่ R3 บอกเมื่อกี้ น่าจะถึงเร็วกว่าไม่ใช่น่าจะนะถึงเร็วกว่าเพราะมันเป็นขาเข้า โอ้ยหลุม โอ้วิวสวยอ่ะ ไม่เลี้ยวใช่ไหม โอ้ยอย่าอะไรวะเนี่ย ไป รถเยอะนะรถเยอะ บางทีขับช้าๆมันก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะเว้ย พอขับเร็วอ่ะเห็นไหมเนี่ยดูดิ ว้า มันไปเร็วจังวะ เฮ้ยกูR6เลยนะเว้ย แหมขับกันเร็วเหลือเกิน หมอบแล้วหมอบหมอบไป อันตรายนะอย่างเงี้ย เอ๊ทางไหนวะ ทางนู้น ผิดทาง เอี้ยเลยเนี่ย แต่ถ้าเราเข้ามาทางนี้เราจะมาทางนี้ไปแล้วเราก็จะเข้าทางนี้ไปเลย แถวนี้โค้งจะเยอะนะแต่ว่าไม่กล้าเล่นหรอก เขาคุยอะไรกัน ไหนไหนดูโค้งดูเขาเล่นโค้งนี้ เย้เข้าด้วยเข้าด้วย yellow เย้เย้ yellow ก็เกินไปเปล่าพนม ระวังนะหนุ่มๆ yellow ทำไปเล่นไปไปแต่ตัวเมื่อกี้ไม่ได้รถไปรถไม่ได้ไปด้วยเออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เย็ดเมื่อกี้วัยรุ่นมาวัยรุ่นมองกันเยอะด้วยเขาจะมาต่อยกู ก่อนโควิดระบาดอ่ะมันจะใกล้ๆจิบแฟเลยอ่ะเขาเรียกภูฝอยลมใช่ เออเขาชอบมาตั้งแคมป์ตรงนั้นแบบโอ้โคตรฟินอ่ะผมเคยไปแบบครั้งสองครั้งอ่ะน่าจะเยอะอยู่แหละก็ไปทุกครั้งก็แบบมีความทรงจำดีๆทุกครั้งอ่ะเออ คนมีความสุขอ่ะ เพื่อนจ๋ารอฉันด้วย เราก็เป็นคนชอบทิ้งท้ายเนาะพูดไม่หยุดเลย พูดไม่หยุดเลยนะเบียร์นะพูดจนแบบหิวน้ำแล้วนะ เฮ้ยทำไมโค้งโอ้โหอันตรายจังเลย ฮู้ ฮิว สับเกียร์บนเขามันก็มันเหมือนกันนะเนี่ยอย่านะ ฝนอย่าตกนะฉันเพิ่งล้างรถก่อนมานี่นะ นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ สนุกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหธรรมชาติอ่ะโอ้ยรักบรรยากาศแบบนี้ที่สุด อยากเปลี่ยนปลอกแฮนด์แล้วอ่ะแม่งหมั่นไส้มันเหมือนมันบิดไม่ไปเลยอ่ะ มันเหมือนมันติดไอเนี่ย เอ้าถึงแล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เขามีแก๊งบิ๊กไบค์วะ เขามีแก๊งบิ๊กไบค์วะ เขามีแก๊งบิ๊กไบค์ของตัวเองอ่ะ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน ไม่ธรรมดาหรอกนะ เอ้ย เดี๋ยวไปชมภาพอินเสิร์ต